มาถึงร้านพี่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มวนจากด้านนี้แล้วกัน เอาดูที่ด้านหน้าก่อน 950 นะครับ แม่ค้าหลบให้เลยแม่ค้าติดโทรศัพท์ 950 บาทตัวนี้เป็นกัมฟา F2 นะฮะ โอ้คึกดีด้วยแล้วก็หัวดีด้วยนะครับ ส่วนด้านบนนั้นอ๋อมีเหมือนกันนะครับ ตัว 950 ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะผมว่า เนื้อทูโทนนะครับเป็นแดงเหลืองนะ แต่เหลืองอาจจะไม่เข้มมากนะครับแต่พอมองออกว่าเป็นแดงเหลือง ส่วนด้านล่าง ตัวนี้ก็มีเชื้อกัมฟาแน่นอนครับเพราะว่าตาเขาเป็นสีขาวนะฮะ 1,900 บาทนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแดงสดเลยนะครับ เป็นปลาไซส์ใหญ่เนาะตัว 1,900 ตัวนี้ ถัดมาตู้กลางตัวนี้ไม่มีราคานะครับ ทรงสวยกระชับนะครับมุกขึ้นหัว ก็เป็นกัมฟา F2 เหมือนกันนะครับตาขาวเหมือนกัน คิดว่าน่าจะ950เหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละเพราะเหมือนคอกเดียวกันเลย เข้าไปข้างในกันเลยนะฮะ 1,900 ตัวนี้น่าจะเป็น F1 นะฮะเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนจะเป็น F1 นะครับ 1,900 บาท ด้านล่าง 2,800 บาทนะครับ ส่วนด้านบน 1,500 บาทครับ ด้านบนนี้ทูโทนแดงเหลืองชัดเจนอยู่นะฮะ ด้านบนตัวนี้เป็น short body นะครับเป็นทรงสั้นนะฮะ แดงเหลือง 1,500 บาท ถัดมา 1,900 นะครับ โอ้ F1 สวยๆตัวนี้ F1 ตัวนี้แดงทั้งตัวเลยนะครับ ขุนด้วยอาหารเร่งสีดีๆนี้ตอนโตจะแดงสวยมากเลย ด้านข้างพี่เขาเขียนไว้ว่า 1,300 ไข่แล้ว อ๋อไม่มีนะ น่าจะขายไปแล้วนะครับตัวเมีย ถัดมาตู้ล่าง 350 ผมเอาบันไดหลบนิดนึง 350 มีตัวเดียวนี่ อ๋อ อีโต้ปังตอตัวนี้แน่เลย ตัวนี้เหมือนเคยเห็นแล้วนะครับ มุกอะไรทุกอย่างก็สวยหมดเลยนะ แต่ทรงเขาจะแปลกๆหน่อย ก็จัดอยู่ในกลุ่มปลาแปลกนะครับ คนเล่นก็มีนะครับ คนที่เล่นปลาแปลกเนี่ย ครับที่ผมบอกเป็นอีโต้ปังตอดูสังเกตนะครับ ช่วงหางเขาแหว่งขึ้นไปนะครับ เป็นทรงจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะ ขวานหรืออีโต้อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นจัดอยู่ในกลุ่มปลาแปลกตัวหนึ่งที่มีรายละเอียดตัวสวยนะครับ ถัดมา 600 นะ ขายไปแล้ว 2 ตัวเหลือตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ ด้านล่าง 650 แล้วก็ข้างนี้ 350 3,500 เหมือนจะเป็นเทคนะครับ น่าจะเป็นเทคแดงนะฮะตัวนี้ หรือที่เรารู้จักกันในนามเลดเท็กซัสนะฮะ ผมสันนิษฐานนะ ลักษณะใกล้เคียง 3,500 บาทนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ปลาเลดเท็กซัสเนี่ย คนทำน้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ 1,200 ยังอยู่นะครับ เผื่อท่านใดชอบ ด้านบน 900 F2 จ้องกล้องซะงั้นเลยไม่เห็นด้านข้างเลย ถัดมาตัวนี้ 3,500 โอ้โห ให้ดูราคาก่อน ดูมุกปลานะครับ มุกลอยนะ มุกค่อนข้างจะเด่นลอยชัดเลยนะครับ เครื่องหางสวยนะฮะ ตัวนี้เครื่องหางสวย ส่วนด้านหน้าก็ตามนี้นะครับ ก็พิจารณาดูกันชัดๆเอาเนาะ เรื่องมุกอะสวยอยู่แล้ว ส่วนด้านล่างนะครับ 1,200 ตัวแดงๆที่ขึ้นปกคลิปที่แล้วไม่อยู่แล้วนะครับแต่มีตัวใหม่มาเพิ่มตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 1,200 นะครับชุดนี้ ถัดมาเลย เป็นตัว 850 หัวโป่งเลยนะหัวใหญ่มาก 850 บาทนะครับชุดนี้ทรงสั้นกระชับนะครับ มีท้องนิดนึง มุกสวยงาม คู่นี้850นะครับ แล้วก็คู่ล่าง850ราคาเท่ากัน ถัดมาคู่บน 1,200 ด้านนี้900 บาทน่าจะเป็น flowerhorn นะครับตัวนี้ ผมน่าจะบอกผิดนะครับเขาไม่มีมาร์คขมับอาจจะมีเลือดกำฟ้าหรือเปล่า ส่วนคู่นี้650 บาทนะครับ ตัวนี้อากำฟ้าแน่ๆอยู่แล้วรูปทรงปลาบอกนะครับ650จะอยู่ที่ F อะไรไม่ F1 ก็ 0.5 หรือว่าจะเป็น F2 ถัดมา650 บาทนะครับตัวนี้ ทรงกว้างหนานะครับตัวนี้แดงดีด้วย เป็นกำฟ้าที่มีเลือด flowerhorn เยอะหน่อยนะครับหุ่นคล้าย flowerhorn แต่เครื่องคล้ายกำฟ้า ถัดมา 1,200 ตาขาวมุก ดีเลยนะครับแดงด้วย ส่วนตู้ล่าง ไม่มีปลาแล้วนะ800กับ 1,500 ด้านนี้เป็น flowerhorn ไซส์เล็กนะครับ600 800เดี๋ยวผมขยับพัดลมก่อน พัดลมเป่าไม้เนาะ ครับมาขยับเรียบร้อย600 บาทนะครับตัวนี้ ถัดมาตัวนี้ก็600นะครับไซส์เล็กนะไซส์2นิ้วนิดๆเองแต่หัวใหญ่มาก ขยับพัดลมคืน แม่ค้าก่อน เดี๋ยวแม่ค้าร้อน <laughs> ล็อกกลาง850นะครับเป็นกำฟ้า F2 950 ก็เช่นกันนะครับ950 ตัวนี้เป็นกำฟ้ามุกนะฮะ ส่วนด้านหลังด้านนี้ ก็น่าจะเป็นปลาชุดสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะเป็น GB เท่าที่ดูมีน่าสนใจก็เป็นตัวนี้เนาะ พูดถึงเรื่องการลอกเคลียร์แล้วก็แดงนะครับตัวนี้ใช้ได้ ก็ต้องเรื่องหัวต้องไปลองลุ้นดูอีกทีนะฮะ อาทิตย์นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ